Oh, and Steph is going to win all the for the Warriors Foundation.
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีความกลัวกันทั้งนั้นนะครับในการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยก็เช่นกันนะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องประสบปัญหากับความกลัวกันอยู่นะครับกลัวในการที่จะเล่นไม่ได้ดั่งใจไม่สามารถพัฒนาได้โดยต้นเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความกลัวในการเล่นนะฮะทีนี้นะครับวันนี้นะ Flip Poker นะครับมีข้อแนะนำเกี่ยวกับความกลัวในการจัดการความกลัวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวว่ากำลังจะเจออยู่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้กันครับเรามาดูธรรมชาติของความกลัวกันนะครับก่อนที่เราจะมาหาทางแก้ความกลัวเนี่ยเราควรที่จะรู้สาเหตุของความกลัวกันก่อนโดยปกติผู้เล่นแล้วนะฮะจะตั้งคำถามให้กับตัวเองอยู่ตลอดนะครับว่าคนอื่นเนี่ยมีอะไรครับหรือตัดสินใจแบบนี้แล้วมันถูกต้องไหมสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวตอนที่เราเล่นอยู่นะไม่รู้เพื่อนๆเป็นกันไหมครับผมเป็นนะครับต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณไม่รู้นะครับว่าความไม่แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมโดยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะเริ่มเกิดความกังวลในใจนะครับมีคำถามเหล่านี้จนมันนำไปสู่ความกลัวในที่สุดครับแต่ถ้าเราทำการวิเคราะห์คำถามเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เราได้เห็นว่ามันเป็นไปตามคำถามที่มันสมเหตุสมผลนะฮะแล้วมันก็มีคำตอบให้กับตัวเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นได้ว่าการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่กลัวนะครับมันคือการตอบคำถามเหล่านั้นซึ่งมันเป็นต้นเหตุของความกลัวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณตอบคำถามได้เนี่ยคุณจะหายกลัวครับแต่สิ่งที่มันเข้ามาแทนความกลัวคือความตื่นเต้นแต่ก็จงระวังนะครับบางคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเกมปัจจุบันที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยเช่นถ้าสมมุติว่าคุณจะสามารถเป็นโปรได้ไหมเกมที่แล้วฉันทำพลาดอะไรมาคำถามเหล่านี้นะครับมันเป็นคำถามที่ยังตอบไม่ได้ทั้งมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในอนาคตและเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือหาเหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมถึงถามคำถามเหล่านี้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยถามคำถามเหล่านี้เพราะต้องการความแน่นอนแต่อย่างที่ทุกคนรู้นะครับโป๊กเกอร์มันคือความไม่แน่นอนเราใช้ความรู้นะครับเอาชนะความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราควรเลือกคำถามที่เราจะถามตัวเองให้ดีนะครับและตัดคำถามที่มันไม่เกี่ยวข้องทิ้งออกไปก่อนเพราะสิ่งที่เราต้องโฟกัสเนี่ยมันคือเกมและไพ่ตรงหน้านะครับเราควรตัดสินใจให้มันดีที่สุดครับผมหลังจากที่เรารู้จักความกลัวไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูอาการของความกลัวกันเมื่อเราคิดอะไรไม่ออกในการเล่น pot ใหญ่ๆนะครับไม่มีสมาธิเลยและเราก็รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้ทิวนะนั่นแหละครับมันคือตอนที่เรากำลังกลัวและความกดดันน่ะกำลังเล่นงานเราอยู่หรือแม้แต่อาการที่เราไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำตามแผนที่เราวางมานะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากการที่เราทำตามแผนแล้วอยู่ดีๆนะครับมันก็เกิด bad beat ขึ้นมา เราแพ้โดยที่เราไม่ได้คาดคิดเลย อาการนี้นะครับจะเป็นอาการปกติของการที่ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยต้องการปกป้องตัวเองครับ และอีกอาการหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นกันมากเลยนะครับคือการคิดมากเกินไป อาการนี้เนี่ยจะเริ่มนะเมื่อเราเนี่ยคิดถึงหลายปัจจัยในการเล่นมากเกินไป และส่งผลทำให้เราเนี่ยมีความกดดันตามมาครับ การทำแบบนี้นะครับมันจะส่งผลทำให้สมองของเราเนี่ยพยายามที่จะหาคำตอบให้กับทุกคำถามที่มันเกิดขึ้น และจะไม่หาคำตอบได้สักคำตอบเดียวครับ สมมุตินะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเนี่ยโดน allin ใส่ allin ตอนที่ไพ่เนี่ยเปิด RIVER เรากำลังจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะครับว่าเงินที่เรากำลังจะได้เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรในชีวิตจริงดีนะ จะโดนผู้เล่นอื่นคิดยังไงหากเราตัดสินใจพลาด เอ๊หรือว่าเราโดน bluff หรือเปล่า นี่ยังไม่รวมความคิดคำถามเกี่ยวกับ range ไพ่ที่คู่ต่อสู้เขาเอามาเล่นได้นะครับ อันนี้คือผมคิดว่าบางอย่างเราก็คิดมากเกินไปนะครับ อีกหนึ่งอาการที่สำคัญเลยนะฮะคือความกลัวในความล้มเหลวครับอันนี้เป็นความกลัวที่น่าจะอันตรายที่สุดที่ผมคิดนะครับ โดยอาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลิกเล่นไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าอาการนี้มันมีสาเหตุจากเหตุการณ์ในอดีต และไม่มีผลกระทบต่อจิตใจมากๆเลยนะครับ และผมเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเรายังคิดแบบนี้อยู่แสดงว่ามันยังไม่ได้ถูกแก้ไขปัญหาครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าในการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย หากเราเรียนรู้อยู่เสมอนะ แล้วเราเนี่ยจะไม่ล้มเหลวครับ ซึ่งเราคิดว่าคำนี้เป็นคำที่ถูกต้องนะ แต่มันถูกต้องแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งนั้นนะครับมันอยู่กับการตั้งเป้าหมายของคุณด้วยหากคุณคาดหวังที่จะควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นไปได้ตามใจของคุณที่เราต้องการนะครับ คุณกำลังตั้งเป้าหมายผิดนะครับ และจะส่งผลทำให้คุณเนี่ยล้มเหลว เพราะการที่คุณมองเป้าหมายในระยะสั้นเนี่ย มันจะส่งผลการเล่นของคุณนะทำให้เราเนี่ยเล่นผิดพลาด ผิดพลาดจากหลายปัจจัยมารวมกันครับ เช่น ความแปรปรวนและอะไรอีกต่างๆมากมายเลย ดังนั้นการที่เราจะแก้ไขความกลัวนี้นะครับ เราเนี่ยควรจะลองศึกษาให้เยอะขึ้น วางแผนให้ดีนะทำตามแผนอย่างดีแล้วก็วางเป้าหมายระยะยาวให้ถูกต้องตามลักษณะที่ถูกต้องของการเล่นโป๊กเกอร์นะครับ สรุปให้เลยนะครับ หากเราจะหาวิธีการแก้ปัญหาความกลัวในการเล่นเนี่ย เรานะควรจะแยกอาการกลัวของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ว่ามันกำลังทิวหรือกำลังกลัว โดยใช้การสังเกตอาการตัวเองตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นข้างบนนะครับ และถ้าหากเกิดอาการกลัวเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือการกลับไปโฟกัส ตั้งสมาธิกับเกมครับ เลิกคิดเรื่องอื่นที่มันไม่จำเป็นได้แล้วนะครับ ใช้ความรู้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยค่อยๆคิด หาคำตอบ ตอบทีละคำถามที่มันเกิดขึ้นมาด้วยเหตุผลนะครับ คิดช้าๆครับ และสำหรับมือใหม่นะครับ หากไม่สามารถตอบคำถามในหัวได้ ให้ลองเขียนวิธีคิดที่คุณจะใช้คิดในแต่ละ hand นะครับ เรียงลำดับมันว่าเราคิดยังไงอยู่ แก้ไขยังไงถ้าเราผิดพลาด เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจในครั้งต่อๆไปได้ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe FlipPoker ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ